ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดสงขลา ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ท่านที่สองนะคะ นายวรณัฎฐ์ หนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ และก็นายแพทย์ประพล ดีชัยเศรษฐ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านที่กำลังจังหวัดสงขลาภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับเรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ สถานการณ์ของจังหวัดสงขลาในวันนี้ ก็เป็นยังเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลและมีความน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเนื่องว่าเนื่องจากว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยยังมีจำนวนที่สูงนะครับแต่ต้องกราบเรียนว่าในจำนวนที่สูงเนี่ย เป็นผลมาจากการตรวจเชิงรุกในคลัสเตอร์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในชุมชนเช่นที่หัวเขาสิงหนคร หรือคลัสเตอร์ที่เกี่ยวเนื่องมาจากโรงงานนะครับที่ที่กำลังระบาดอยู่เข้ามาสู่ในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยทำให้ตัวเลขการค้นหาผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นไปอย่างเข้มข้นเลยเลยได้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้ก็ตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้ารายนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายนะครับซึ่ง ทางสบคก็ได้แถลงไว้แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของมาตรการต่างๆที่จะได้ดำเนินการเนี่ย ก็ต้องเรียนว่าเราต้องถือปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการเดิมที่เราเคยออกมาแล้วแต่ว่าเมื่อ เอ่อ เมื่อวานนี้นะครับทางสบค ได้มีการยกระดับ นะครับข้อกำหนด นะครับเมื่อเมื่อวันวันเสาร์นะครับวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาสบคได้มีการยกระดับ เพื่อความเข้มงวดในการ ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยมีการ เพิ่มมาตรการรวมทั้งสงขลาด้วยนะครับ ประเด็นที่สองก็คือขอให้ ลดหรือจำกัดการชนดังนี้นะครับ ว่าหนึ่ง ได้กำหนดพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากเดิมประเด็นที่สองในเรื่องของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะที่ที่จัดให้เป็นสถานที่สำหรับการ ฉีดวัคซีน รวมทั้งทางด้านการสาสาธารณสุขอื่นๆของภาครัฐเท่านั้น เรียนย้ำอีกทีนะครับ ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน อนุญาตให้เปิดได้เฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ต แผนกยาและเวชภัณฑ์เท่านั้น ห้างไหนมีสถานที่ฉีดวัคซีน หรือสถานบริการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขอื่นๆ ก็สามารถเปิดในส่วนนั้นได้นะครับ ห้างใดไม่มีในเรื่องของสถานที่การฉีดวัคซีนหรือบริการด้านสาธารณสุขอื่นๆ เปิดได้เฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตและแผนกยาและเวชภัณฑ์เท่านั้นนะครับ อันนี้
เสี่ยงนะครับ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้แล้วอันนี้ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสัมผัสจากผู้ป่วยนะที่ติดมาจากโรงงานอันนี้สิบรายนะครับแล้วก็สัมผัสจากบริษัทร้านค้าต่างๆแปดรายนะครับแล้วก็สัมผัสจากในตลาดนะครับ วันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับก็เป็นเพศชายอายุหกสิบแปดปีนะครับก็มีประวัติโรคประจำตัวก็คือโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับเรื่องของเอ่อผู้ติดเชื้อในจังหวัดสงขลาตอนนี้ กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นคลัสเตอร์ของโรงงานนะครับซึ่งตอนนี้โรงงานก็มีอยู่ หลายๆโรงงานซึ่งทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ลงควบคุมนะครับนะเราก็มีการทำมาตรการ Bubble and Seal แล้วก็มีการตรวจเชิงรุก นะครับในผู้สัมผัสกับกลุ่มโรงงานนะครับอันนี้กลุ่มโรงงานนี่ก็คาดว่าน่าจะ ควบคุมได้นะครับนะตอนนี้เราก็ใช้มาตรการอยู่เลขอันนึงก็คือเอ่อเรื่องของการฉีดวัคซีนในกลุ่มของพนักงานโรงงานอันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะก็เป็นผู้สัมผัสจากชุมชนนะครับก็จะเป็นตอนนี้เนี่ยที่มีการสัมผัสก็จะมีผู้สัมผัสจากอำเภอ สะบ้าย้อยนะครับนะอันนี้ก็ลงควบที่อำเภอสิงหนครอันนี้ก็ได้ดำเนินการลงควบคุมโรคแล้วนะครับก็ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับณวันละร้อยกว่าสองร้อยเนื่องจากเรามีการตรวจคัดกรองเชิงรุกมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอยืนยันนะครับนะว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อทุกรายเนี่ยตอนนี้ได้รับการรักษาในโรงพยาบาล Hospital เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าเตียงนะครับยอดผู้ป่วยวันนี้เรามีนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับเรายังมีเตียงเหลืออีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ว่าเราก็มีมาตรการของ Home Isolation เพิ่มขึ้นนะครับกรณีถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับนะมันสถานการณ์ของเราตอนนี้เตียงที่เรามีอยู่ณตอนนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ทุกคนครับ
ค่ะคุณหมอคะ
อยากให้ไปซื้อยาเองนะครับนะยกเว้นยาสามัญประจำบ้านอย่างต่างๆเนี่ยก็ต้องศึกษานะครับว่าประโยชน์ของยาแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไม่อยากให้ซื้อกินโดยที่ ที่คนอื่นเขาแนะนำมาซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องนะครับให้ปรึกษาทางแพทย์หรือแพทย์แผนไทยซึ่งมีอยู่ทุกโรงพยาบาลครับ
ผู้ว่าราชการอีกนิดนึงนะคะในประเด็นของ เขาเรียกว่าการ ออก นอก
กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ ก่อนที่จะตอบคำถามเมื่อสักครู่ผมขออนุญาตเรียนเสริมที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้กรุณาเรียนชี้แจงในเรื่องข้อบังคับฉบับที่ ยี่สิบแปด ที่ท่านผู้ว่าได้กรุณาได้เรียนชี้แจงเมื่อสักครู่ครับ ขออนุญาตเรียนย้ำ สองสาม ประการครับ ประการแรกที่ ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน นะครับ ที่พี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องจริงๆเรื่องแรกครับ กรณี ที่ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา สามทุ่ม ถึงตีสี่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเคยปรับมามาก่อนหน้านี้แล้ว ขอเรียนย้ำว่าคำสั่งฉบับนี้เนี่ยจะไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนที่มีอาชีพ หกอาชีพที่ที่มีความจำเป็นต้องต้องใช้ชีวิตประจำวันคาบเกี่ยวกับเวลาสามทุ่มเลยสามทุ่มเป็นต้นไปเช่น อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุข อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการพี่น้องประชาชน อาชีพที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้า อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งพี่น้องประชาชน ยามจำเป็นเช่นไปรักษาพยาบาล ส่งพี่น้องประชาชนไปโรงพยาบาล ส่งพี่น้องประชาชนในในฉบับที่ผ่านมาเนี่ยเราอนุญาตให้สามหน่วยงานครับ ท่านแรกก็คือท่านนายอำเภอหรือผู้แทนที่ท่านอำเภอมอบหมาย ท่านที่สองครับ หัวหน้าสถานีตำรวจหรือบุคคลที่หัวหน้าสถานีตำรวจมอบหมายนะครับ ซึ่งทางผู้บังคับการได้มอบให้พนักงานสอบสวนประจำวันเป็นผู้เป็นผู้ออกหนังสือรับรอง ท่านที่สามก็คือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งวันนี้คณะ กรรมการโรคติดต่อได้มีมติว่าในสถานการณ์เช่นนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยที่ต้องมีความรัดกุมในการออกหนังสือรับรองความจำเป็น ก็เลยตัดให้เหลือแค่สองหน่วยงานครับ ก็คือท่านนายอำเภอนะครับ หรือผู้ที่ท่านนายอำเภอมอบหมายกับ หัวหน้าสถานีตำรวจ หรือบุคคลที่หัวหน้าทีตำรวจมอบหมาย เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ไม่ต้องไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ตัดอำนาจในการออกหนังสือรับรองฉบับนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนครับ ถ้าเกิดมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ท่านไม่กระทบครับ เพียงแต่ช่วงนี้ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งก็ขอไม่ให้ออกนอกเคหสถาน